มาครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมและลาวนะครับ คุณต้อยปอน้องต้นกล้าครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดกิมหยง อำเภอเมืองหาดใหญ่นะครับ ทุกคนของสงขลานะครับ วันนี้ผมมาหาอาหารกลางวันรับประทานนะครับ นั่นก็คือข้าวหมกไก่ทอดนะครับ นี่นะครับ จะไปหาข้าวหมกไก่มาทานเป็นอาหารมื้อเที่ยงนะครับ ทุกคน นี่ข้าวหมกไก่น่ากินมากๆ เลยนะครับ ชื่อร้านว่าอามีนาข้าวไก่ทอดนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ไก่ทอดหาดใหญ่ ร้านนี้เป็นเจ้าดังของตลาดกิมหยงเลยนะครับ ทุกคน เขาจะเปิดช่วง 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ ทุกคนใครมาเที่ยวหาดใหญ่แวะตลาดกิมหยงก็อย่าลืมมาแวะลองชิมลองทานกันดูนะครับ รับรองความอร่อยนะครับ นี่นะครับ ข้าวหมกไก่ทอดของผมวันนี้ น่ากินไหมครับ จานนี้ราคา 60 บาทนะครับทุกคน ทางร้านก็มีที่นั่งให้รับประทานนะครับ นี่ครับ ใครมาตลาดกิมหยงก็มาแวะกันได้นะครับ ที่ไก่ทอดมีนานะครับทุกคน